สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้า Mizuno Wave Rebellion Pro Low นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่า ปีนี้เขาปล่อยตัว Rebellion Pro สาม ออกมาแล้ว แต่ทำไมถึงมีตัว Pro Low อีกหนึ่งตัวนะครับผม
อืมใช่ ต้องบอกว่าเจ้า Rebellion Pro Low นะครับเขาออกมาพร้อมกันเป็นรุ่นใหม่เหมือนกับ Pro สาม
อ่า
ก็เป็นตัวที่ออกมาสำหรับคนที่อยากจะวิ่งง่ายๆหน่อยแบบ
อืม
ตัว Pro สาม ไปลองแล้วจะวิ่งยากก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าสเปคเขาเนี่ยเหมือน Pro สาม เลย
เรียกได้ว่านะครับตัวสเปคเนี่ยเทียบเท่ากับตัว Rebellion Pro สาม เลย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดแบบทียิบเลยกลับไปดูที่ตัวเก่าได้นะครับ
อืม
ตัวรีวิวตัวเก่านะครับผมอย่างตัวพระเอกเลยนะครับโฟม Energy เอ็กซ์
ครับ อืม
พี ตัวนี้
ครับ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ Nitrogen Infused นะครับ
อ่าคำนี้เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ Nitrogen Infused อ่าผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ แต่ character เขาเลยบอกเลยว่ามันนุ่มเด้งสบายมาก
สุดๆ
สุดๆเลยตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Outsole นะครับ เรียกได้ว่าถอดมาเลยจากตัว Rebellion Pro สาม ยึดเกาะดีมากนะ ผมลุยฝนอะไรมาเนี่ยคือแบบหนึบเกาะมั่นใจได้เลยนะครับตัว
ใช่แล้ว
Upper ผ้าเดียวกันเลยใส่สบายนะครับ
อืม
อยู่ทรงดีนะครับ ตัวแผ่นเพจ
อืม
ก็เรียกว่าถอดแบบมาจากตัว Rebellion Pro สาม เหมือนกัน
ใช่ ซึ่งเป็นวัสดุ Pebax Carbon Infused
อ่า Pebax Carbon Infused นะครับ ลองจำคำนี้ไว้นะครับ คือตัวนี้ character เขานะ นุ่มเด้ง แต่ตัวนี้วางเท้าได้ง่ายกว่า Rebellion Pro สาม เพราะด้วยความที่เขาตัดส้นออกน้อยกว่านะครับ องศาในการวางเท้าง่ายกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าจริงๆ
อืม
แต่มันจะยังซิ่งเท่าตัว Rebellion Pro สาม ไหม มันยังโกงเท่าตัวนั้นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู feeling การใช้งานกันนะครับ feeling การใช้งานนะครับ เป็นยังไงบ้างคู่นี้สำหรับโบนัส
สำหรับผมเหมือนเดิมนะครับ คู่นี้เอาไปลองมาสองโจทย์จะมี Easy Run กับ Interval นะครับ ตัวนี้ก็อย่างแรกเลยคือวิ่งง่ายมาก
ง่ายจริง
ต้องบอกว่า <laughs> สัปดาห์ที่แล้วเอา Pro สาม ไปวิ่งปุ๊บสัปดาห์นี้เอา Pro Low ไปวิ่ง โอ้โห ต่างกันชัดเจนเลยสำหรับ Feeling ความสบายในการใส่วิ่งนะครับ ก็ Easy ก็ปกตินะครับ ไม่ได้วิ่งยากอะไร คุมความเร็วได้ง่ายสบายนะครับ มาถึงโจทย์หลักคือ Interval ก็ใช้ความเร็วค่อนข้างเร็วนะครับ ประมาณ สี่ สี่ ต้นๆนะครับ ก็ Smooth Speed Assist ตัวนี้เขาจะไม่ช่วยเยอะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับความโค้งจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนตัว Pro สาม นะครับ ซึ่งเขาทำได้ดีกว่า แต่ตัวนี้ความนุ่มเด้งเขายังมีของโฟมก็ยังตอบสนองได้ดีนะครับ ก็ตัว Stack Height เขาลดลงรู้สึกว่าไม่ นิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้เท้าเหมือนเหมือนสัมผัสกับแผ่นคาร์บอน แล้วก็สัมผัสพื้น รู้สึกได้ดีขึ้นนะครับ ก็วิ่งผมผมชอบคู่นี้มากกว่าตัว Pro สาม นะครับสำหรับ feeling คู่นี้
จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการวางเท้านะครับคู่นี้
ใช่ ใช่ครับ อืมสำหรับคุณจุ๊บเป็นยังไงบ้างฮะ
อย่างส่วนตัวผมเนี่ยเอาไปลองมาสองรอบนะครับ แต่รอบละสามสิบโลเท่ากันเลย
อืม
ก็คือ ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย มันวิ่งง่ายมาก ถ้าเทียบกับตัว Pro สามนะ คือ Pro สามเนี่ยใส่แล้วจะตกใจ เฮ้ย มันจะพาไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่ตัวเนี้ยด้วยโฟมที่เขานุ่มสบายอยู่แล้วอะ คือมันจะลงหน้าเท้าได้เต็มกว่า มันก็เลยควงไปได้เรื่อยๆ การตบขาอะไรเงี้ย มันจะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ แต่ผมอะวันนั้นโจทย์ผมอะคือวิ่งประมาณ pace หกไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ใช่ pace ความเร็วที่แบบเร็วเค้นของผมนะครับ แต่มันสามารถไปได้เรื่อยๆแบบสบาย
อืม
แต่บางช่วงผมลองทำ fartlek ดูนะครับ เรียกได้ว่ากดเป็นมา
อืม
อ่ากดแล้วก็มั่นใจ คือแบบว่าถ้าเรียกอะมาทันที
ครับ
เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เขาองศาไม่ได้เทเค้นไปข้างหน้านะครับ ถ้าตบด้วยรอบขาตัวเองพูดง่ายๆเลยนะครับก้าวตบก้าวตบตัวนี้มั่นใจมาก
อืม ก็เรียกแบบว่ามันมันมันวิ่งเป็นธรรมชาติมากกว่า
ทำได้ดี ใช่ เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ
อ่า
อ่า ประมาณนี้ซิ่งได้ไม่แพ้กันนะ ประมาณนี้ว่าได้เลยนะครับ
ครับ มา มาถึงคำถามที่ทุกคนอาจจะ
ครับ
อยากรู้กันที่สุดแล้วแหละ Pro สามกับ Pro Low ตัวไหนดี
อ่า เรียกได้ว่านะครับ เจ้าตัว Pro Low เนี่ย performance อยู่ในระดับเดียวกับ Rebellion Pro สาม เลยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการแบบตัวแบบขั้นกว่า ตัวแบบผลักพุ่งส่งแบบรุนแรงเลยครับ Rebellion Pro สาม เป็นคำตอบนะครับ แต่เพื่อนๆต้องการรองเท้าที่ใส่ง่ายกว่านะครับอยู่ในระดับแข่งเดียวกัน
อืม
วางเท้าได้ง่ายกว่า มือใหม่สามารถใส่ได้เลยนะ คู่นี้ไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ
ใช่ใช่
Rebellion Pro Low คือคำตอบนะครับ เรียกได้ง่ายว่าเปรียบเทียบกันนะครับ ก็เหมือนกับ Vaporfly Next Percent กับตัว
กับ
Alphafly อ่า
ใช่ แล้วก็ของ ASICS ก็คือ Metaspeed Sky กับตัว Metaspeed แปด
อ่าครับ สำหรับโบนัสคิดว่าไงครับ
อืม สำหรับผมก็เหมือนกันเลยฮะ ก็มือใหม่จ๋าๆเลยนี่ครับ แนะนำเลย
ใช่
Rebellion Pro Low นะครับ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับ
โฟม Unity เอ็กพี
โฟมใช่
นะครับ Nitrogen Infused นะนุ่มมาก
อืม
บอกเลยว่านุ่มตอบสนองดีเด้งมาก
นุ่มมากเด้งมาก แล้วก็พื้นนี่ใช้งานได้ยาวนานนะครับ มือใหม่เขาก็เอาไปรองเท้าคู่เดียวออร่าอยู่แล้ว
อ่า
Easy Tempo Long Run Interval นะครับตัวนี้ก็จบได้ในคู่เดียว
ครับผม ราคา
ราคาสำหรับ Rebellion Pro Low ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท
เท่ากับ Rebellion Pro สาม
ใช่
อ่า เพื่อนๆนะครับ สามารถเข้ามาทดลองสวมใส่ได้นะครับ ที่หน้าร้านสาขาสวนลุมกับสาขาระยองอ่า
และ ใช่ นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ banana run dot com
อ่า ครับผม
และ Marketplace นะครับ Search Banana Run ได้เลย นี่ครับเราขึ้นให้ตรงนี้แล้ว
นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ สนใจดูคลิปต่างๆของช่องของพวกเรานะครับ ดูได้ตรงนี้เลย